อะไร
พี่
ดีดำโตถึงอะไรโจ้
เป็นไร
อะไร
ทำไมมานั่งเงาหงอยอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ฮะ
หึ
ทำไมนั่งเงาหงอยอย่างเงี้ย
กระโดดเฟ้ยกล้องเลย
ต่อไฟไงมันก็ต้องใช้สมาธิ
ฮะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวผมพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
อีกแล้ว
ไม่ต้องเสียใจ เขายังโสดอยู่
นั่งเงา
ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ พี่
หึ
สนใจไปไอ ไปทำก๋วยเตี๋ยวลงทุนก๋วยเตี๋ยวกับเขาไหม
ไม่ไม่ไม่ เห็นเยอะแล้วตอนนี้
<laughs> มันจะไม่รุ่งหรอ
หึ
เข้าไปดี
โอ้ยมัน ไหวเหรอ
นี่ดูพี่เก่งโตสายไฟเลี้ยวให้ครับ มีแตกมาวะนะไอ้ไม่มีนี่หว่า ลองได้เลยได้นี่
ใส่แรงเยอะๆนะดิ
ฮะ
โตเป็นปลั๊กเอาเลย
โตน้ำโตมา
ลองดูก่อนไหม มารอบนี้ซ่อมไปสามคันครับ ค่าแรงนี่ยังไม่รู้เลยว่าคิดเท่าไหร่นี่ นะพี่ คิดค่าแรงยังไงเนี่ย ฮะ
กินไม่ถูก
คิดไม่ถูก ค่าแรงคิดกับคุณเอเลย
กินไม่ถูก
<laughs> ลองเปิดเลยบ่
เปิดเลย
ฮะ
เปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลองเปิดดูก่อน เนี่ยเคเปิดไฟเลี้ยวให้หน่อยครับ ดึงป๊อกแป๊กแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ข้างพวงมาลัยอ่ะ
ทอดทอดแบตได้นั่นน่ะ
ฮะ
แต่แบตก่อน
ถอดแบตบ่ ใช่ไหม
แบนแล้ว
ถอดเมื่อไหร่ อ๋อ ใส่ไปเฉยๆครับพอแล้ว โอเคเอา อ่า ติดไหม ฝั่งไหนนี่ ฝั่งฝั่งซ้าย เออ
โอ้ยเขาต่อฝั่งซ้ายไปเปิดฝั่งคนมันจะติดอ่ะ
ติดอยู่ เหยียบเบรกเนี่ย เฮ้ยเข้ม เปิดเปิดสวิตช์ด้วยเหยียบเบรกดูไฟเบรกมันติดบ่
ชีวิตอยู่ตรงตรงปอกแป๊กเลย
เปิดป๊อกแป๊กไหม ตาเปิดไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายดู เหยียบเบรก
อ้าวทำไมมันกลับสีกันอ่ะ
พี่ไฟเลี้ยวมันต้องอันไหนนี่นี่
ก็สีส้มนะไฟเลี้ยวนำติดไฟถอย
เอา ทำไมไฟเบรกไม่มีวะ ไม่ติดวะ
โอ้น้ำมันจะโดนเลย โอ้จ๋า
ได้เลย เอาแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เปิดไฟรีเบิ้ง
ไม่มีแหงเลยอ่ะ
ไปดีเหมือนไง
ฮะ
โอ้ย
อะไร
ต่อยังไงวะ
ตัวพิษ
ต่อผิดเส้น
โอ้ ไฟรี ไฟรีก็ดึง ดึงอันเดียว เห็นไหมมันจะมีรูปไฟอะสวิตช์ดำๆอะ
แต่น้อยทำไมของเดิมมันลีลีแบบลีแบบลิบลี
เห็นไหม เออติดอยู่นะ
ที่มันอยู่ในคาน
ฮะปิดเลย
ที่ตอนดึกๆมองไม่เชื่อ
เดี๋ยวเกสลับสายนี้ก่อน
ติดนะ
ครับปิดเลยปิดปอกแป๊กเลย
ตัวนั้นปกติมันก็มองไม่เห็นแล้ว
เอา ลองไหมวะ อย่าเข้มเปิดไหม <coughs> เออติดสองอันเลยไปนี่ เอาแบบนี้ละ ไฟถอยไปตรงนี้ดอก เนาะ
ก็เขาต่อไว้อย่างนี้ผมต่อตามสีมัน
ครับครับเอามานี่แหละเอามานี่แหละแจ๋วแล้วแต่ไฟไฟดีไฟดี
เอาครับ
โอเค ติดแล้ว ปิดเลย
แล้วไฟเบรกอ่ะ
ดูใจบ้านเลย
ไฟเบรกบ่ติดว่ะ เหยียบเบรกเบิ้ง เหยียบเบรกเบิ้ง ไม่ติด ไม่เป็นไรหรอก เอาปิด ไฟเบรกไม่ติดไม่เป็นไรแล้วไฟเบรก ให้จะติดไฟรีไฟไฟเลี้ยว
ต่ออยู่เนี่ยก็ต่ออยู่ทั้งหลีทั้งเบรกเขาก็ต่อครบหมดเลย
ฮะ มันไม่ได้ต่อสวิตช์เอ๊ะต่อสวิตช์ให้อยู่ดีล่ะเฮ้ยพี่ลองเหยียบเบรกดูดิ
ฟิวมันขาดหรือเปล่าเดี๋ยวน็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนู้นว่ามันติดไหมผมว่ามันติดนะข้างบนอ่ะ ไม่ติดว่ะ
ติดได้ไงข้างบนมีสายเดียวเอง เนี่ยสายหลี
บ่
มันหนาวหนาวเสียวดีแบบว่า
จิบวับจิบวับจิบวับเลย จิบวับจิบวับเลย มาเช็ดให้มา
เช็ดถือไว้ถือไว้ถือไว้เช็ดมือ
โอ้เช็ดไม่ออกต้องไปล้างก่อนซื้อไว้ก่อน
อืม ตัดบ่ได้ครับว่ะ ตัดบ่ได้แล้วมันเสียแล้ว
หัวจะชน
ไฟสวยบ่ลูก
ซูเปอร์เกตต้องมาใส่อย่างนี้นะ
ครับ
จะต้องซับข้างในให้มันเห็นเป็นเหล็กตัว C เอเป็นเหล็กไวแฟงอ่ะ
อืมมันมันมันมีปั๊มมาอยู่
ครับ
ปั๊มเจ็ดพันบ่
ให้มันเห็นไวแฟงอ่ะถึงจะสวย
ตอนนั้นถาม
ครับ
พี่ขาดดิพี่ ขาดปะ
ไม่รู้คืออะไร
อ่ะเหยียบไหม ไม่ติดหรอก บ่มี
พี่อย่ามานะพี่
ติดปะ
ไฟข้างหลังก็ไม่ติดนะ
ฮะ
ตรงตรงข้างหลังนี่ก็ไม่ติด
อ๋อ
ไฟเบรก
ไม่ติดหรอ ติดติดแต่ตรงไหน ติดแต่ข้างหลังนู่น
พอกันไหมเด้อเสียเข้มสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่แกง พี่เก่งค่ะ เดี๋ยวพอกันใหม่นะคะ ไปแล้วหนูจะไปผู้ไทยสงฆ์สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากค่าน้ำมันไว้กับเสียตินแล้วนะคะ
ให้มันขึ้นแล้วใช่ไหมนี่
ไหน
มันได้
ขึ้นแล้ว เนี่ยเนี่ยถอดออกฝั่งนี้ดีกว่า ง่ายกว่า
ฟังเดียวเลยอันนี้ไม่ต้องอัดออก
ถ้าถ้าทางนี้มันยาก เนี่ยไว้มันนี้แหละมันดีแล้ว นี่ถอดทางนี้ง่ายกว่า
มันจะโดนหน้าลูกมันจะโดนหน้า
อืมมันยืนดีดมือนี่ครับ ยืนดีดมือ จับนี่
ผมนี่ผมยังไม่กล้ากลับรถเกี่ยวขึ้นรถเทรลเลอร์เลย มันเสียวไหม
โอ้เดี๋ยว
มันมองไม่เห็นหรอก
มันไปนั่งอยู่สูงด้วยที่นี่มันเสียวไอ้ตรงนั้นแหละ
มันไม่มีอะไรกันตัวครับ
ไอ้ตอนมันอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
ไอตอนลงนี่แหละ ไอตอนลงยิ่งเสียวผมว่าน่ะ
ตอน อืมโอ้เสียวเสียวอ่ะ
มันจะหัวทิ่มน่ะ มันไม่มีอะไรกั้นข้างหน้าให้เราปลอดภัยด้วย ตอนลงมาถึงเนี่ย
มือนี่ต้องนิ่งเลยถอยขึ้นนี่
นี่มันเสียวตรงตรงนี่แหละตรงพับเนี่ย
บิดนิดหน่อยไม่ได้เลย
เออ
เดินมาถึงก็ วิ่ง
มึบลงอ่ะเออ
เลยไม่มีรถจับด้วยรถเกียร์ลงๆนะ
ไอ้บอกก็ไม่มีอะไรกั้นเลย ตกใจนะผม
หวานเลยแหละ
ไม่กล้าเลย ไมโครมันยังควบคุมด้วยมือเราได้
เช็ดมือเช็ดมือเด้อพานะ
อันนี้ไม่มีอะไรค้ำเลย ไหนพูดหลุด
ใช่
เอาผ้าเช็ดมือเด้อ
หมอตากินข้าวเหรอ
เดี๋ยว
ที่อะไร
เชื่อมมันเชื่อมกันไป
ฮะ ไหน
สองข้างเลย
อ๋อ เชื่อมกันไว้
จะหลุดก็ไม่รู้ติดไป
อันนี้ยังดีอยู่บ่ลูกปืนเนี่ย ดีไหม
นี่ลูกปืนนี่มันเตะ
เตะไหมนะ
มันนั่งแข็งแข็งแข็ง
เปลี่ยนสองอันเลย จะได้ทันเกี่ยวไหมครับพรุ่งนี้ครับรอลุ้นดู ถ้าเสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้จะลองไปลองกับชายใหญ่นะครับ ไปลองดูหน่อยเป็นยังไง ว่าแต่ว่าช่างไฟนี่เสร็จหรือยัง
มันมันรั่วตรงไหน
นี่ตรงนี้นี่
ฮะ
ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
มีเสียงซี่ที่ซี่
นี่ไงนี่นี่สายนี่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 เนี่ยนี่แหละเนี่ย
อืมสีแดงเหรอ
ครับ ครับนั่นแหละ มันรั่วตรงนั้นแหละมันรั่วแรง รั่วแห้ง ไปเสร็จแล้วปะ ไปกินข้าวแล้ว
ไปไหน
หืม
ไปไหน
กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ตามนี่บอกไอ้ตัวนี้ ใส่ใหม่เลยนี่ตัวนี้มันหัก
เราเก็บเลยพี่
เจาะรูใช่ไหม
เราเก็บ
เนี่ย มันหักไง
เดี๋ยวเจาะรูใส่ไหม
เราก็ตัดเอานี้ออกเลย
ลงไป
เนี่ย
ไม่ไม่เจาะรูนี่
ไม่ต้องเจาะ อ๋อเจาะรูนี่นะ
เออเจาะรูนี่ใส่น็อตใหม่นี่ใส่ที่ใหม่ขยับมาใส่
เอองั้นก็ได้
ผมบอกว่าผ่า
พี่ว่าจะให้ใส่อย่างนี้
สอนเหล็กรู้
เนี่ยใส่อย่างนี้เลย เจาะรูตัวนี้เลย นี่ใส่รูนี่นี่นี่ทำอัน มันจะแข็งกว่าอย่างเงี้ย จะใส่อย่างงี้ก็ได้
เดี๋ยวค่อย ตอนนี้เจาะรูใส่ลงมา
เอาออกง่ายแท้ พี่จะเอาลูกปืนไปด้วยเลย
เออ มีปืนเนี่ย
ไม่เผื่ออยู่นี่ไม่มีไง เห็นไหม เกี่ยวไหม
มีออกบ่
อืม เคาะเคาะนิดเดียวก็ออกแล้วนะนะ มามันรวมเลย นั่น นู่ ออกวะ เสร็จอยู่มันนี่พรุ่งนี้ได้ไปเกี่ยวอยู่ครับได้ไปลองเกี่ยวอยู่ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวไปส่งเฮียเข้มกลับบ้านก่อน ส่งครึ่งทางครับ
เราจะออกไปเลยไหม
หืม
ออกไปเลย
อืม ออกไปเลย เดี๋ยวพี่จะไปดูชายใหญ่ด้วยเกี่ยวข้าวด้วย